จังหวัดชัยภูมิ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย บูรณาการร่วมกับกองทัพบก จัดโครงการ Army Bike สานฝันปันสุขให้กับน้องๆนักเรียนที่อยู่ห่างไกลในพื้นที่ทุรกันดาร ที่โรงเรียนบ้านกุดเลาะ ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ กองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สองได้ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลของหน่วยจัดทำกิจกรรมโครงการ Army Bike สานฝันปั่นสุข โดยมีการมอบกระเป๋า อุปกรณ์การเรียน การสอน รองเท้า จักรยาน ชุดเครื่องเขียน ให้กับเด็กนักเรียนจำนวน ห้าสิบ ชุด พร้อมกับมอบรถจักรยานตามโครงการจักรยานสานฝันปั่นสุข จำนวน สี่ คัน ซึ่งเป็นการมอบรถจักรยานครั้งที่สอง รวมจำนวน ยี่สิบ คัน ให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านกุดเลาะ ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับนักเรียน ได้มีรถจักรยานปั่นไปโรงเรียน สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กนักเรียนเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีการเปิดภาคเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเปิดภาคเรียนภาคแรกของปีการศึกษาของโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ด้วยความห่วงใยเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกลในพื้นที่ทุรกันดาร ซึ่งการปฏิบัติงานของหน่วยเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อช่วยเหลือน้องๆนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่ทุรกันดาร News ยี่สิบสี่ วรากรวงศ์นราภาพข่าว นิราทิพย์ศรีรายงาน